เหตุใดพวกมึงกล้าปล่อยให้ลูกกูถูกเด็ดชีพไปต่อหน้าต่อตา ราชเมนแล้วเอามันกับโคตรใส่ตับอย่าให้ผู้ใดเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ฆ่ากันทั้งกองทัพเชียวหรือ
พระพุทธเจ้าค่ะ มีอีกการสำคัญที่ข้าพระพุทธเจ้าต้องกราบบังคมทูล
จะเกิดเหตุเภทภัยอันใดกับองค์ดำหรือเจ้าคะ
อาตมาก็ยากที่จะตอบได้
ประพฤติพระเจ้านันทบุเรงในครั้งนี้ต้องได้รับผลกรรมตอบแทนให้สาสมข้าจะกรีธาทัพเข้าไปตีหงสาวดีจักเผาหงสาวดีให้ราบเป็นหน้ากอง